อ้าว กูบ่ทันเปิดขึ้นไปได้วะ โอ้ย หักคอหล่อเลยห่ามึงเอ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล บัดนี้หัวหักแล้ว สองคันแล่นผ่านจวดไปเลย จวดไปเลยเด้อครับเด้อ หักเลยจังไดครับเนี่ย
รถมันมาจักคันเนาะฮะ รถมันมาจักคัน
มาสองคันครับ
มันมาจักคน
เออ บ่ได้นับเด้อครับ มันนั่งอยู่ทางรถสอง เดี๋ยวผมไปเบิ่งก่อนเด้อ เฮ้ย เจ๋ยๆ อ้าว ฮึ อ๋อ มีแต่รถคันที่สามมาครับ สูงเจเวลเลยครับ
ตันเลย
เออ อย่าไปเด้อ อย่าไป เอา เอา บัดนี้หมู่บ้านกูพังเบิด กูสิรายงานจังได๋เนาะแม่มึงเอ้ย วิทยุ อย. เลยห่ามึงเอ้ย
จักคนวะ นับได้บ่จักคน แจ้งด่วน แจ้งด่วน
นับบ่ได้ครับ นับบ่ได้ครับ ฮู้แต่อย่างเดียวว่าเสาเฮือนหักครับ โอ้ย เออ มันนี่หยังเนาะ ลงมาให้นี่ ให้มารูปหล่อซะเนาะนั่นน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ยืมนะ ยืมนะ เออ เนี่ย ฟังเด้อ ผมนายพลเผือกเด้อ นายพลเผือก จัดการสกัดกั้นรถสองคัน มันแล่นไป
มันไปไหนนะ
เออ